รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี สี่ แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
เทศบาลเมืองทุ่งสงร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร สมาคมเพื่อการพัฒนาศิลปะและหัตถศิลป์ไทย ภายใต้ทุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดพิธีเปิดงานมหกรรมฟื้นใจเมือง ณ ทุ่งสง กินของรอยคอยของแต่แรก ร่วมแลกวัฒนธรรม แล้วเข้ารำโนรา สะท้อนวัฒนธรรมชาวนครศรีธรรมราช ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ เปิดประสบการณ์สัมผัสวิถีชีวิตประเพณีดั้งเดิม เพื่อยกระดับทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของชุมชน เป็นการจัดงานมหกรรมด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิดในการพัฒนาย่านวัฒนธรรมชุมชน บนฐานทุนทางวัฒนธรรม ณ บริเวณถนนสายวัฒนธรรมเมืองทุ่งสง
จัดมาแล้วเจ็ดปีกว่า แล้วก็วันนี้ก็ไม่ใช่เป็นงานตลาด ทุนทางวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ว่าเป็นการเริ่มอีกโครงการหนึ่ง คือฝึก ฟื้นใจเมืองนะครับ ฟื้นใจเมือง ครั้งที่หนึ่ง ก็ มีสถิติว่าในสี่ปี ประมาณสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ตลาด สินค้าทางวัฒนธรรมเนี่ยสามารถทำรายได้ให้แก่ชาวบ้านที่มาร่วมกับเราที่ทุ่งสงเนี่ยนะครับร้อยกว่าล้านร้อยห้าล้านประมาณนั้น ก็ นับว่า เป็นทั้งงานศิลปวัฒนธรรม แต่ขณะเดียวกันก็เป็นงานเศรษฐกิจฐานรากด้วยที่น่าภูมิใจนะครับ เพราะว่ามัน นอกจากไปฟื้นเอาศิลปะประเพณีวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์และบริการที่ ทรงคุณค่าของอดีตมา ปรับใหม่นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับปัจจุบันและก็อนาคตแล้วเนี่ย ยัง ทำให้ชาวบ้านมีความภาคภูมิใจในทุ่งสงเกิดความรักในทุ่งสงนะครับ ซึ่งกิจกรรมหลายๆอย่างถ้าจัดไปแล้วทำให้คนทิ้งถิ่นเนี่ยก็เราก็มีบทเรียนแล้วเราเราเราไม่ทำอย่างนั้นละแต่เราทำตรงข้ามเลยคือจัดแล้วทำให้คนกลับสู่ถิ่นนะครับมีสถิติมาว่าคนทุ่งสงเนี่ยกลับมาอยู่ที่ถิ่นนี้มากขึ้นทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจฐานรากที่ที่น่าภูมิใจ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำ อีกโครงการหนึ่งคือฝึกฟื้นใจเมืองเดิมเนี่ยเราทำแต่เรื่อง ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ทำให้เป็นผลิตผลทำให้เป็นบริการเนี่ยตอนนี้เราเพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งคือทำให้คนทุ่งสงเนี่ยเข้าใจรากเหง้าของตนเองนะครับเข้าใจเอกลักษณ์หรือพหุลักษณ์ก็ได้ของตนเองเนี่ยนะครับว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะครับและเราอยู่ในสภาพการอย่างไรเรามีอนาคต ข้างหน้าร่วมกันอย่างไรเนี่ยผมคิดว่า อันนี้ก็จะทำให้คนไทยเนี่ยยิ่งมีความหนักแน่นนะทาง ภูมิใจใน ชาติของเราเพราะว่าเป็นชาติที่มีทั้งชาติที่เป็นส่วนกลางคือความเป็นชาติไทยไทยยอยักษ์นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีชาวความเป็นชาวทุ่งสงเป็นชาวนครศรีธรรมราชที่ภาคภูมิใจได้ด้วย การที่เรากระตุ้นให้เขาสนใจทุ่งสงและกระตุ้นให้เขาสนใจนครศรีธรรมราชนี่ยิ่งทำให้เขารักถิ่นฐาน บ้านเกิดได้มากขึ้นเพราะว่า ความเป็นไทยหรือความเป็นชาติไทยเนี่ยมันก็ยังอยู่ไกลเข้าไปนิดหนึ่งแต่ถ้าชาวทุ่งสงหรือชาวนครศรีธรรมราชแล้วมันใกล้ใกล้ตัวมากนะครับ อันนี้ก็ ท่าน อาจารย์ ของเราเนี่ยนะครับทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะ ทั้งท่าน อาจารย์
ศิลาพร
อาจารย์ศิลาพรทั้งอาจารย์สุพรรณ
สุพรรณนี
สุพรรณสุพรรณีเนี่ยก็ได้เอาอธิการของมหาวิทยาลัยราชภัฏและผู้แทนนะครับมาเป็นสิบแห่งนะเพื่อที่จะมาดูงานเนี่ยนะครับแล้วก็ ฟังชาวบ้านไปสัมภาษณ์ชาวบ้านไปดูที่ว่าชาวบ้านรู้สึกอย่างไรแล้วก็ได้มาเรียนรู้จากอาจารย์สองท่านซึ่งทำมาก่อนเรื่องฝึกฟื้นใจเมืองเนี่ยนะครับก็จะทำให้งานของเรายิ่งขยายตัวออกไป แล้วก็ที่เราทำมาในอดีตเนี่ยมันเป็นการทำระหว่างท้องถิ่นท้องที่นะครับร่วมกับ ร่วมกับไอ้ ไอ้ไอ้โครงการโครงการตลาดวัฒนธรรมกับโครงการฟื้นใจเมืองแต่ตอนนี้เราจะทดลองเอามหาวิทยาลัยเข้ามารวมด้วยนะครับแต่ที่ผ่านมาที่ทำกับท้องถิ่นท้องที่นี่ก็ดีเหลือเกินแต่เราเชื่อว่าถ้ามหาวิทยาลัยมาร่วมด้วยก็จะได้สมกับที่ว่ากระทรวงเราเป็นกระทรวงที่มีทั้งอุดมศึกษามีทั้งศิลปะวัฒนธรรมวิทยาการด้วยก็จะรวมกำลังกันได้มากขึ้น
อันนี้หมายถึงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะขยายไปในพื้นที่อื่นๆด้วยไหมคะเพราะว่ามองว่าทุนฐานวัฒนธรรมหลายพื้นที่ของเราเยอะ
เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์แต่เราไม่ผีผามนะ
ค่ะ
เออเพราะว่าเราเนี่ย ไม่ชอบที่สุดก็คือการทำงานเป็นอีเวนต์เป็นอีเวนต์ก็คือจัดมันอยู่นั่นแหละ แล้วก็จัดไปแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้ความคิดอะไรแล้วก็ทำอะไรซ้ำๆนะแล้วก็ชาวบ้านก็จะดูว่าเงินมันจะไหลลงมาอย่างไรแล้วชาวบ้านก็จะทำทำให้มันไปรับเงินนั้นเข้ามานะแล้วก็ ทั้งชาวบ้านทั้งรัฐบาลก็ ทำไปแล้วก็เป็นอีเวนต์เท่านั้นเองถ้าไม่มีงบประมาณมาก็ไม่ทำทีนี้ของเราเนี่ยเราคิดเรื่องนี้มากนะครับ ไอ โครงการตลาดวัฒนธรรมเนี่ยอันไหนที่ทำมาเปิดมา ไม่ถึงห้าสิบครั้งเรายังไม่เรียกว่ายั่งยืนนะ มันต้องห้าสิบครั้งขึ้นไปถึงจะยั่งยืนจะให้ดีมันต้องเจ็ดสิบห้าครั้งขึ้นไปแล้วแล้วก็ยังอยู่ได้เนี่ยถือว่ายั่งยืนไม่ใช่อีเวนต์นะ แล้วก็ไอ้วันนี้นี่ที่ทุ่งสงเนี่ยครั้งที่สองร้อยสิบเก้าเออผมว่าเป็นอะไรที่มันไม่ใช่อีเวนต์ละแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนรัฐบาลถึงจะเปลี่ยนรัฐมนตรี ถึงจะไม่มีงบประมาณผมว่าชาวบ้านก็จะทำต่อแล้วเพราะอะไรเพราะทำไปแล้วมันได้ประโยชน์ไอ้นี่คือทำงานที่ไม่ใช่อีเวนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่คุณถามมาว่าเราจะขยายไปนู่นหรือเปล่าเรามีนโยบายอะไรเราจะลงเงินแค่ไหนนี่ไม่ใช่วิธีการทำงานของเราเลยเราใช้เงินเท่าที่จำเป็น แล้วก็เราทำงานอย่างประหยัดเงินด้วยนะครับแล้วเราก็ใช้ทรัพยากรใช้ความคิดใช้ความตื่นตัวที่สำคัญใช้ความสามารถในการวิจัยของชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยวิจัยแล้วหมายถึงหมายถึงคนชั้นสูงแล้วนะที่วิจัยได้ตอนนี้คุณไปถามดูสิชาวบ้านเขารู้จักคำว่าวิจัยเขาจะไปสืบค้นดูว่าเขามีเสื้อผ้าในอดีตเขาทำอย่างไร น้ำผึ้งในอดีตเขาไปเก็บอย่างไรนะครับไอ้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 สีที่ใช้ใช้มาย้อมผ้าเนี่ยเขาทำกันอย่างไรเสร็จแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เราใส่ความทันสมัยใส่วิทยาศาสตร์เข้าไปเขาก็เอาไปทำต่อมันก็ ทำให้เกิดตลาดขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มันเกิดแล้วหกสิบจุด หกสิบจุดห้าสิบจังหวัด นะแต่เราก็ไม่รีบร้อนอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าจะให้รีบขยายรีบขยายเราไม่รีบเราทำไปเรื่อยๆแต่เราก็ พยายามทำให้เร็วแล้วก็มีคุณภาพตอนนี้ก็ทำไปได้แล้วห้าสิบจังหวัดหกสิบจุด นะ
ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณนะครับ
โอเค
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ